สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่ากับคอกควายน้องบีมเนาะครับ
จ้า
ครับน้องบีมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
ครับน้องบีมมื้อนี้มีมาฝากจากโตครับ
เมื่อนี้มีมาฝากสามตัวสามรายการกันเลยจ้า
ครับสามโตเน้นๆคือเก่าเนาะคัดมาแล้วเนาะมื้อนี้
แม่นจ้าจ้า
ครับมื้อนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่ครับ
มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่สิบเอ็ดจ้ะสิบเอ็ดมิถุนาสองห้าหกเจ็ดจ้ะ
ครับสิบเอ็ดมิถุนาสองห้าหกเจ็ดเนาะครับ
แม่นจ้า
ครับฝากที่ตั้งนะครับผม
จ้าที่ตั้งเขาก็อยู่บ้านกันนวลจ้ะอำเภอซ้ำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้ะ
ครับเบอร์โทรศัพท์ครับ
เบอร์ศูนย์แปดสองหกเจ็ดเก้าหนึ่งห้าสองสามจ้ะเบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์สอบถามกันในคือเก่าเลยจ้ะ
ครับผมครับบัดนี้เราพบกับตัวแรกเลยนะครับ
จ้า
ครับขอรายละเอียดเพื่อนนะครับ
รายละเอียดแม่นี่นี่เป็นลูกสาวของพ่อเก่าเจริญนะจ๊ะ
ครับเป็นลูกสาวพ่อเก่าเจริญนะครับ
แม่จ้ะเป็นสาวท้องแรกพร้อมจ้ะ
ครับเอาท้องท้องอีกเราตีน้องบีม
แม่จ้ะเป็นสาวท้องแรกเลยจ้ะ
ครับท้องในเจ็ดเดือนนะครับผม
ท้องได้สามเดือนจ้ะท้องกับพ่อเพชรลำโขงได้สามเดือนแล้วจ้ะ
ครับท้องก็พอเพชรลำโขงในสามเดือนนะครับครับเอกสารใบหลอดครบ
แม่จ้ะ จ้ะตัวนี้ก็เป็นทายาทของพ่อเก่าเจริญแต่บ่บ่มีใบหรอกจ้ะ
อ๋อเป็นก็คือมันเป็นลูกสาวของพ่อเก่าเจริญ
แม่จ้ะ
แต่ว่าเอกสารบ่มีมาให้
แม่นเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นว่าเฮ็ดหายจ้ะเพราะว่ามันก็ได้สามปีแล้วนะจ้ะ
อ๋อมันสามปีเราผู้เฒ่าก็หาเอกสารให้บ่ได้เนาะครับ
แม่นจ้ะ
ครับก็คือเขา ก็คือเพิ่นเป็นทายาทของเก่าเจริญตอนนี้เพิ่นท้องกับพ่อเพชรลำโขงในสามเดือน
แม่นจ้ะเป็นสาวท้องแรก
ครับ ครับน้องมีมตรวจท้องเรียบร้อยเนาะ
ตัวท้องให้เรียบร้อยจ้ะ
ครับตรวจท้องเรียบร้อยบัดนี้มาฟังราคาเลยครับน้องมีมเปิดไว้บาทครับ
ราคาก็เปิดไว้หกหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นจ้ะ
ครับหกหมื่นห้าพันบาท
แม่นจ้ะกับความสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบจ้ะ
ครับสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบนะครับโอ้มาดีครับอนาคตสิ
แม่นจ้ะ
ไปได้อีกไกลนะครับส่วนสูงนี่ครับเพิ่นได้เขียวไปน้องบีม
แม่นจ้ะ เพิ่นได้แขวคู่นึงจ้ะ
โอ้ได้เขียวแท้เพิ่งคู่เดียวเอง
แม่นจ้ะ
โอ้ทะลุร้อยสี่หาแน่นอนครับตัวนี้ต้องมีนะครับ
แม่นจ้ะอนาคตสิได้ไปได้ไกลอีกอยู่จ้ะ
ครับผมเดี๋ยวเขามาพบรายละเอียดหน้าตาเพิ่นนะครับผม นี่ครับหน้าตาโอ้หน้าคมปานฝรั่งน้องบีมตัวนี้
<laughs> จ้ะ
ครับหน้าเขาใหญ่ดีครับนี่ครับหัวหมอท้อง ครับอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับตาแต้มเจียมจ้ำนี่ครับคออ่อง เออบุกเผาย้อนยันยันโอ้ ไล่หนากว้างดีครับแข้งขาเงี้ยนี่ครับเล็บที่เด็ดที่กันครับเล็บ เล็บกระลาดีขนาดครับผม นี่ครับ บ่มีตำหนิเนาะน้องบีม
บ่มีตำหนิจะรับประกันตำหนิรับประกันทองให้เลยจ้ะ
ครับประกันทุกตำหนิครับประกันท้องพร้อมนี่ครับผม
แม่นจ้ะ
โอ้งามครับตัวนี้สีดอกเล้าเลยครับ
จ้ะ
นี่ครับลำตัวยาวอ้างดีครับ smooth ครับ นี่ครับที่เด็ดที่กันครับด้านท้ายนี่
แม่นจ้ะเบิ่งหางเพิ่นรถจ้ะ
ตาหางไหมบีม ไม่ใหญ่แต่หาง
<laughs> หางพัวหางยาวดีจ้ะ
ครับหางเป็นพั่วปานพุ่มปานไม่กวาดได้น้องบีม
<laughs> จ้ะ
ครับนี่ครับผม ถ่ายใหญ่ถ่ายตัดดีครับผม นี่ครับ ครับน้องบีมจูงเพิ่นยังนะครับ
มาลูกปะหู้จ้ะตัวนี้ก็สามารถขี่ได้เพิ่นได้แล้วจ้ะบีมขี่ขึ้นแล้วแม่นจ้ะบีมขี่แล้ว
โอ้ขี่ได้พร้อม โอ้บีมขี่แล้ว
<laughs>
นี่ครับพี่น้องโอ้งามงามตัวนี้ อนาคตไปได้ ทะลุรอยซี่หาแน่นอนครับผมว่าตัวนี้
แม่นจ้ะ
ครับ พันธุกรรมของพ่อเก่าเจริญนะครับ
จ้ะ
ครับพันธุกรรม
ในท้องก็เป็นของพ่อเพชรลำโขงอีกต่างหาก
ครับในท้องเป็นพ่อเพชรลำโขงเป็นพันธุกรรมสองชั้นนะครับแม่นี่
จ้ะ แม่นจ้ะ
ครับน้องมีเปิดไปที่ตัวไหนครับ
เปิดไปหกหมื่นห้าพันบาทจ้ะกับความสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบจ้ะ
ครับเปิดไปแค่หกหมื่นห้าพันบาท
แม่นจ้ะราคานี้ก็ลดได้สามารถลดได้ต่อรองกันได้จ้ะ
ครับราคากันลดได้นะครับต่อรองกันได้
แม่นจ้ะ
ครับโอเคน้องบีมครับเขาไปพบกับตัวที่สองเลยครับผม
จ้ะ
ผมมาพบพ่อกันกับตัวที่สองนะครับ
จ้ะ
ครับขอรายละเอียดเลยครับน้องบีม
ตัวนี้เป็นลูกสาวของเขาดินนะจ้ะ
ครับเป็นลูกสาวของพ่อเขาดิน
แม่นจ้ะสาวน้อยอยู่จ้ะ
ครับ สาวหน่อยอายุอายุได้จักเดือนไอ้จัก
อายุ ได้ยี่สิบห้าเดือนจ้ะ
ครับอายุได้ยี่สิบห้าเดือนก็คือสองปีกับสองปีนิดๆนะครับ
แม่นจ้ะ
ครับส้นสูงเพิ่นเท่าไรแล้วครับตอนนี้
ส่วนสูงเพิ่นตอนนี้อยู่ที่ร้อยสี่สิบบวกลบจ้ะ
ครับส้นสูงก็อยู่ที่ร้อยสี่สิบบวกลบนะครับโอ้
แม่นจ้ะ
มีแต่โตสุดๆได้ครับมื้อนี้ นี่ครับ ลำโตดีครับตัวนี้แข้งขาใหญ่ครับโอ้อลังการครับแข้งขาเพิ่นนี่
แม่นจ้ะ
ครับลูกสาวพ่อไข่ดิน
สาวน้อยอนาคตไกลแม่นจ้ะ
ครับผมก็คือเพิ่นสถานะก็คือความผสมเนาะน้องมิม
แม่นจ้ะ
ครับก็ล้อจับสัตว์ล้อผสมเลยครับ
จ้ะ
ครับก็คือ ทั่วไปมักพอใดนะมักสายใดก็จัดได้ครับผมตัวนี้แนะนำครับแข้งขามาดีขนาดนี้
แม่นจ้ะ
ครับน้องมีเปิดไปยักบาทครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่นสามพันบาทจ้ะ
ครับเปิดไปแค่หาหมื่นสามพันบาทครับราคาก็
แม่นจ้ะราคานี่ก็ล้อต่อรองกันได้จ้ะ
ครับราคาก็ต่อรองกันได้ที่เขานะครับผม
แม่นจ้ะ
ครับเขาพบรายละเอียดหน้าตามันนะครับผม นี่ครับ หน้าตาหน้าเขาครับ เขางามขนาดครับเขา ง่ายดีครับเขาตกกันซ่อนดีนี่ครับ หน้าตาสวยขนาดครับนี่ครับตาเตี้ยมแจ่มจ้ำคออ่องครับมึง ทีเด็ดเพิ่นนะครับหางผึ่งเออเผาบักง่ายเลย
เข่ง แม่นจ้ะ
ครับผมนี่ครับแข้งขาก็ง่ายครับนี่ เล็บธรรมชาติบริโตกได้แต่งนะครับ นี่ครับขอตันจูกูได้หมดนะครับจับแขนกระดิ่งเลยนะ <laughs> ครับ บ่มีตำหนิยังน้องมีม
แม่นจ้ะบ่มีตำหนิจะรับประกันตำหนิให้เลยจ้ะ
ครับรับประกันตำนี้นะครับตัวนี้โอ้ ลำตัวดีขนาดนี้ครับ
จ้ะ
อ้างมาตัวหน่อยเลยตัวนี้ ครับด้านท้ายก็ดีกันครับนี่ครับ ถ่ายหางใหญ่ดีขนาดครับ ครับถ่ายกว้าง หางพัวเงาพัวลึก
แม่นจ้ะ
ครับผม ครับน้องมีมจุงคนยังนะครับผม
หูเชียงสุดโตจ้ะควายอยู่นี่จ้ะ
ครับ โอ้เป็นตะยกไปเบิดครับพี่น้อง สุดนี้มีแต่ตัวงาม
อันนี้เป็นทายาทลูกสาวของเจ้าเขาดินจ้ะ
ครับเป็นลูกสาวของพ่อเขาดินนะครับมีเอกสารใบหลอดน้องมีมตัวนี้
แม่นจ้ะ จ้ะ
ครับเอกสารใบหลอดครบครับตัวนี้ลูกสาวพ่อเขาดินอายุ สองปีนิดๆนะครับ
จ้ะ
ครับผมเปิดไว้แค่
ห้าหมื่นสามพันบาทเท่านั้นจ้ะ
ครับเปิดราคาไว้แค่ห้าหมื่นสามพันบาทนะครับราคากัน ต่อรองกันได้นะครับ
ต่อรองกันได้จ้ะส่งฟรีทุกคลิปจ้ะ
ครับจะ
ทุกโต
จัดส่งฟรีสุคลิปสุกตัว ครับผมนี่ครับโอ้
<laughs> แม่นจ้ะ
ยาวดีครับอ่างอ่างตัวหน่อยได้ตัวนี้
แม่นจ้ะ
สว่าตกท้องมีลูกว่านี่โอ้ สีอ่างแง่น้องบีนว่าตัวนี้
อนาคตไปไกลแน่นอนจ้ะ
ครับอาคตดีครับตัวนี้ นี่ครับแข้งขาม้าเต็มนะครับแข้งขากระดูก นี่ครับ น้องบีมเปิดไว้แค่ห้าหมื่นสามพันบาท
แม่นจ้ะกับความสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบบวกลบจ้ะ
ครับส่วนสูงร้อยสี่สิบบวกลบ
จ้ะ
ครับ ครับโอเคครับน้องบีมไปพบกับตัวที่สามเลยครับผม
จ้ะ
มาพบกับตัวที่สามนะครับ
จ้ะ
ครับขอรายละเอียดเพื่อนนะครับน้องบีม
แม่นี่เป็นแม่ผสมกับเจ้าทองสุกได้ยี่สิบห้าวันเด้อจ้ะ
ครับแม่นี่เป็นแม่แยกลูกผสมกับพ่อทองสุกได้ยี่สิบห้าวัน
แม่นจ้ะ
ครับมาสูงเทน้องบีมตัวนี้ไม่ใหญ่แต่เพิ่นสูงตัวไหนครับตัวนี้
ส้นสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบห้าบวกลบจ้ะ
ครับป้าป้าตัวส่วนสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบห้าบวกลบ
แม่นจ้ะ
ครับผสมกับพ่อทองสุกก็คือก็คือได้ยี่สิบห้ามือก็คือผ่านรอบหนึ่งน้องบีม
จ้ะ แม่นจ้ะ
ครับผมตัวนี้น้องบีมเปิดไว้บาทครับ
ตัวนี้เปิดไว้หกหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นจ้ะ
ครับเปิดไว้แค่หกหมื่นห้านะครับตัวนี้โอ้มาดีครับตัวนี้เพิ่นเป็นสายได้ครับน้องบีมตัวนี้
แม่นจ้ะ สายป่านสุรินทร์จ้ะตัวนี้
ครับเพิ่นเป็นสายของป่านสุรินทร์นะครับตัวนี้
แม่นจ้ะ
ครับโอ้ลำตัวยาวดีครับเอกลักษณ์ตัวนี้นี่ ครับลำตัวยาวสีหลอกเล่าด้วยครับตัวนี้
จ้ะ
ครับผม เอามาพบกับหน้าตาหน้าเขาครับ นี่ครับ เขาเปิดกว้างดีขนาดครับนี่ครับ หัวหมอท้องครับตาเตี้ยมแก้มจัง ครับอัตลักษณ์นี่ครับสายป่านสุรินทร์กับสีเลื่อนล่างจังน้อยครับอัตลักษณ์นี่ครับ
แม่นจ้ะ
นี่ครับเปิดหัวข้าวแข้งขานี่ครับ เล็บบริตกเล็บแตงครับผม ครับ แต่ละตัวมีเด็ดเด็ดเลยครับ
<laughs>
น้องบีมจัดมาอีกมือนี้ <laughs> มีตำหนิยังไหมครับน้องบีม
บ่มีตำหนิจะรับประกันตำหนิให้เลยจ้ะ
ครับรับประกันตำนี้แต่ว่าทองนี่เขาเอาไปรุ่นนะครับผ่านรอบนึงแล้ว
แม่นจ้ะไปรุ่นผ่านรอบจ้ะควายตัวนี้นี่มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะจ้ะ
ครับผม ครับเคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับแม่นี่
แม่นจ้ะ
ครับเป็นแม่สายป่านสุรินทร์สูงที่ร้อยสี่สิบห้าเลยครับพี่น้อง
จ้ะ
โอ้อนาคตนี่ไปดีอีกน้องบีมเนาะเพิ่งเพิ่งได้ลูกตัวเดียวเอง
แม่นจ้ะ จ้ะยังสดๆอยู่จ้ะ
นี่ครับ เดี๋ยวผมพามาพบกับหางมันครับ ครับหางท้ายดีขนาดครับตัวนี้นี่ครับ ถ่ายใหญ่ถ่ายม้วนดีครับนี่ครับหางแปะรากดีนะครับหางเป็น
แม่นจ้ะ
นี่ครับ หางเป็นพั่วเป็นพวงบักใหญ่เลยตัวนี้ ครับผม ไม่มีตำหนิน้องบีมเนาะ
บ่มีตำหนิจะรับประกันตำหนิให้จ้ะ
ครับรับประกันตำหนิครับผม
จ้ะ
นี่ครับเดี๋ยวน้องบีมจุงมันยังนะครับ
ลงมาหูเชื่องจ้ะ
ครับเชื่องชุดโตครับควายชุดนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ เอาไปน้ำกันนี่โลได้หลายว่ามีมนี่
รถได้หลายจ้ะเขายกคอไปนี่แห้งรถได้หลายคักจ้ะ
ครับ <laughs> เออเป็นดาวไปครับเป็นชุดตั้งฟาร์มในชุดนี้
แม่นจ้ะ
ครับงามมีแต่ตัวที่เด็ดเลยครับสามตัวนี้หนีบอกเลยผู้ใดมาพ่อตัวจริงเนี่ย นี่ครับผมเปิดไว้แค่
เปิดไว้แค่หกหมื่นห้าพันบาทจ้ะกับความสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบห้าบวกลบจ้ะ
ครับ แม่ลอยซี่หาเปิดไว้แค่หกหมื่นห้าครับเป็น
แม่นจ้ะ
เป็นสายปานสุรินทร์นี่ครับผม
จ้ะ
โอ้แต่ละตัวมันนี่ต้องมีขัดมามีแต่เนียนๆเลย
จ้ะ
ครับผมต้องมีพอมีโปรโมชั่นยังบ่ช่วงนี้
โปรโมชั่นเขากับมีอ่าแถมมากะลิงจ้ะ
ครับแถมมากระดิ่ง
จะส่งฟรีให้ทั่วประเทศจ้ะ
ครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับสโลแกนเพิ่นพอกนี้
แม่นจ้ะ <laughs>
ครับสนใจมักตัวใดก็สอบถามกันได้นะครับน้องมีมราคาก็คุยกันได้สุโตต่อรองกันได้นะครับ
แม่นจ้ะสอบถามก็ได้จ้ะ แม่นจ้ะแม่นจ้ะ
น้องมีมฝากที่ตั้งอีกรอบนะครับ
จ้ะที่ตั้งเฮาก็อยู่บ้านกันนวลจ้ะอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้ะ
ครับผมเบอร์โทรศัพท์ครับ
เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า สอง สามเบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์สอบถามกันได้เลยจ้ะ
ครับผมวันนี้ก็มีมาสามรายการนี้น้องมีม
แม่นจ้ะ
ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมมาจนจบมื้อนี้
จ้ะ
ครับก็ฝากติดตามครับคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับมีอัปเดตตลอดควายงามราคาเกษตรกรคือเก่า
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
มื้อนี้ก็ สำนีน้องมีมเนาะ
จ้ะ
ครับขอกล่าวเข้ามาขอบคุณเนี่ยสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า